สวัสดีครับ chap honda นะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับตัว City Hatchback เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมาก็ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากเลยนะครับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับรุ่น SV ราคาก็อยู่ที่ 675,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าสีเทาโซนิคแบบนี้เนี่ยก็เพิ่มราคารถอีก 6,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวรองท็อปเนี่ยจะมีออปชันแล้วก็สเปคยังไงบ้างทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับมาติดตามดูในคลิปนี้ก็ได้เลย เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ในห้องเครื่องกันก่อนเลยแล้วกันสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็มีให้ฉนวนกันความร้อนมาให้ด้วยนะครับส่วนตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่อง 1.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ 122 แรงม้าแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ด้านหน้าตกแต่งเป็นกระจังหน้าโครเมียมสีเงินแบบนี้นะครับไฟโปรเจคเตอร์สีส้มมีไฟ Daytime Running Light ให้แต่ว่ายังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับอันนั้นต้องเป็นตัวท็อปเลยถึงจะมีไฟตัดหมอกให้ส่วนตัวล้อแม็กก็เป็นขนาด 15 นิ้วนะครับลายเดียวกับรุ่น SV 4 ประตูเลย เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามให้ทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ก็มีไฟเบรกมาให้ สำหรับไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็ดีไซน์ใหม่ดูมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะแล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว VTEC Turbo ให้ด้วยด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ใต้โลโก้ตัว H ก็จะมีกล้อง2ภาพด้านหลังด้วยนะครับเวลากดใช้ก็จะฉายภาพไปที่หน้าจอ มาดูต่อที่ภายในเลยนะครับภายในรุ่นนี้เป็นสีดำนะครับ ที่พวงมาลัยก็จะมีปุ่มเมนูนะครับสามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงปรับเมนูแล้วก็กดรับวางสายโทรศัพท์ได้นะครับกรณีที่เราเชื่อมบลูทูธ ส่วนตัวจอก็อย่างที่บอกไปเนาะมีกล้องมองหลังให้ซึ่งตัวกล้องเนี่ยก็ปรับมุมมองได้3ระดับเลยเครื่องเสียงเชื่อมบลูทูธ USB แล้วก็ Apple CarPlay ได้ ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัตินะครับมีช่อง USB ให้2ช่องแล้วก็ช่องไฟสำรอง1ช่อง สำหรับเบาะรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ ตรงขอบเขาจะมีใส่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับรวมถึงตัวด้ายเย็บเบาะนะก็จะออกเป็นโทนสีขาวตัดกันดีไซน์แบบนี้นะครับซึ่งตัวเบาะของฝั่งคนขับเนี่ยก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับด้วยการใช้คันโยกตัวนี้ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว SV เป็นสีดำนะแต่ว่าถ้าตัว4ประตูนั้นเขาจะเป็นสีเบจ ส่วนตรงแผงด้านข้างอันนี้ก็มีปุ่มพับกระจกข้างด้วยนะครับพับเข้ากับกางออกนะใช้ปุ่มเดียวกันก็เป็นระบบไฟฟ้า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะครับที่ Channel YouTube chap honda เนาะฝากกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันเวลามีคลิปใหม่มาจะได้มีขึ้นแจ้งเตือนนะครับส่วนใครที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับ rate การดาวน์การผ่อนโปรโมชั่นออกรถใหม่เนี่ยก็ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับตามช่องทาง LINE แอดหรือว่าทางแฟนเพจก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ